สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายเรือกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่อีกเช่นเคย วันนี้เราเจอกันช่วงบ่ายๆเย็นๆนิดนึง อยู่กันที่สำนักงานใหญ่โป่งสลีนั่นเองค่ะ วันนี้เราอยู่กับรถรุ่นสี่ประตู Hi-Lander สองจุดสอง ZP เกียร์ธรรมดาสีขาวมุกค่ะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทนั่นเองสำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสี่สีนะคะ ซึ่งสีขาวมุกก็จะแพงกว่าเพื่อนเลยนั่นเอง ถ้าเป็นสีอื่นราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ก็จะได้แก่สีเทาเอลบลูสีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนั่นเองสำหรับคันนี้รุ่นนี้เลย detail รายละเอียดของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายในเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ปีใหม่พาท่านไปตรวจรับชมไกลๆพร้อมๆกันสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจนะคะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ตามวิธีล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสรับปรึกษาทุกเงื่อนไขมีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านสัญญาอนุมัตินัดรับรถกันอีกทีหนึ่งในเรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลองโทรหรือทักเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้ เมื่อบันทึกช่องทางการติดต่อปีใหม่ตัวเรียบร้อยแล้วเราไปรับชมกับรถคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
สำหรับคันนี้ค่ะสี่ประตู Hi-Lander สองจุดสอง ZP Maxforce ใหม่ล่าสุดกับสีขาวมุกค่ะ เกียร์ธรรมดานะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวของน้องอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทนั่นเองค่ะ เน้นย้ำราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทค่ะสำหรับสีขาวมุก แต่ถ้าเป็นสีอื่นสีเทาเอลบรูซสีดำสีบรอนซ์เงินราคาค่าตัวของน้องจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นห้าพัน บาทนั่นเอง ซึ่งจะถูกกว่าสีขาวมุกมา เจ็ดพัน บาทค่ะ ก่อนอื่นนะคะต่อเรามารับชมในส่วนของ detail รายละเอียดด้านหน้ากันก่อนนะคะ เราอยู่ด้านหน้าของรถเลยเนาะด้านหน้าเห็นไหมคะ ไฟกระพริบกระพริบนะคะ ดวงตาอันสดใสสวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับ Super Daylight นะคะ ซึ่งอยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยค่ะ ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์ตรงนี้ค่ะทำหน้าที่เป็นไฟสูงและไฟต่ำภายในหลอดเดียวกันนั่นเอง ส่วน Super Daylight ตรงนี้นะคะทำหน้าที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันนั่นเองนะคะ ขยับมาด้านล่างนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกเนาะตอนนี้จะเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้เราเรียบร้อยนะคะ ขยับแผนกล้องไปนิดนึงนะคะ สังเกตว่าช่องด้านข้างนะคะ ไฟตัดหมอกดีไซน์แบบ air curtain ช่องระบายอากาศลดแรงต้านทานช่วยรถของเราค่ะ วิ่งได้ลู่ลมช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ขยับมาด้านหน้าอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าดีไซน์ three dimension มีการเลือกเฉดสีอยู่สามเฉดสีด้วยกันค่ะ ก็จะมีสีเทาสีบรอนซ์เงินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นโทนสีดำที่เป็นดำด้าน มาพร้อมโลโก้อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่นะคะ ขยับลงมาด้านล่างนิดนึงนะคะ ช่องระบายอากาศนะดีไซน์ใหม่ค่ะลวดลายคล้ายๆกับรังผึ้งนิดหนึ่งเนาะอ่าตัวนี้นะคะมีขนาดใหญ่ช่วยเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้น มองภาพรวมโฉมหน้าของเขาแล้วนะคะ อมยิ้มนิดนึงเนาะสวยงามมากๆเลยนะคะ เส้นสายลวดลายฝากระโปรงดีไซน์มาใหม่ใหญ่ขึ้นเอิบอิ่มยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้ Maxforce ใหม่ สองพันยี่สิบห้า มามองมุมด้านข้างนะคะเรียบหรูดูแพงมากเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ล้อแม็กน้องเขาจะได้เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะสี two-tone แบบนี้สวยๆขอบสิบแปดนะคะดีไซน์มีลักษณะแบบคล้ายๆก้าน V นะคะมีอยู่ทั้งหมดหกก้านด้วยกันเนาะตัวนี้รัดด้วยยาง Bridgestone ค่ะซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะในส่วนของช่วงล่างแบบล่างสุดเลยนะคะคันนี้ก็จะเป็นแบบคอสปริงอิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงช่วยเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยืดกว่าถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะแล้วก็สัญลักษณ์ Hi-Lander เป็นโครเมียมอยู่ด้านข้างซ้ายขวานะคะกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสี two-tone ค่ะด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างจะเป็นสีดำที่เป็นภายดำด้านนะคะมีไฟเลี้ยวที่เป็นหลอด แอล อี ดี อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวา มือจับเป็นโครเมียมนะคะดีไซน์มาจากโรงงานอ่านะคะเวลากดล็อกหรือปลดล็อกสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะอันนี้ก็คือเปิด <laughs> ตอนนี้เราเปิดไฟกระพริบอยู่ต่อเสียงก็เลยแบบเตือนนิดนึงนะคะกุญแจอยู่นี่ <laughs> บันไดข้างนะคะสี two-tone ค่ะอ่าไปดูใกล้ๆนิดหนึ่งนี่ก็จะเป็นสีเทาอลูนะคะนี่ก็จะเป็นสีดำดีไซน์นะคะเป็น เป็นแบบนี้กันลื่นกันอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ขยับมาดูด้านหลังในส่วนของช่วงล่างแบบแชสซีนะคะตัวนี้แชสซีเป็นแชสซีขนาดใหญ่ค่ะดีไซน์มีลักษณะสอดประกบกันสามท่อนมุมนี้นะคะเห็นในส่วนของดีไซน์ของโคมท้ายนะคะเห็นไหมสวยงามมากนะคะ แอล อี ดี ดีไซน์สามเส้นนะคะเวลาเหยียบเบรกแสงไฟดวงด้านบนจะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนทำงานคู่กับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ สวยงามมากเลยมือจับด้านหลังนะคะเป็นโครเมียมมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in ค่ะ สัญลักษณ์ แซด พี ด้านนี้เป็นโครเมียมมาพร้อมกับสติกเกอร์เอกลักษณ์รุ่น Maxforce นะคะ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Maxforce ใหม่แสดงว่ารุ่นนี้คือตัว สองจุดสอง Maxforce ใหม่นั่นเอง ด้านนี้สัญลักษณ์ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมนะคะกันชนท้ายนะคะดีไซน์มาใหม่ Aerodynamic นะคะ Built-in ค่ะสีเดียวกับตัวรถดีไซน์ขึ้นลงสอง step ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะอืมราคาค่าตัวน้องคันนี้เลยหนึ่งล้านสามหมื่นสองพันบาทนะคะสีขาวมุกสวยงามมากตัวนี้จะเป็นมุกโดโลไมต์นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบขาวมุกที่เป็นโทนสว่างนิดนึงสังเกตดูเม็ดสีเห็นไหมคะทุกคน ว้าวสวยไหมระยิบระยับจริงๆอันนี้คือมุกที่เป็นมุกจริงๆอะค่ะทุกคน <laughs> สวยนะสวยจริงค่ะอืมก็คุ้มค่าคุ้มราคากับราคาที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นอยู่เนาะนะคะกุญแจนะคะกดล็อกนะคะกดปลดล็อกสามารถกดจากกุญแจก็ได้หรือจะกดจากตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่คือล็อก อันนี้คือปลดล็อกนะคะ เปิดมาดูด้านในค่ะ แผงประตูก็จะเป็นแบบ นี่ก็จะเป็น soft touch หุ้มด้วยหนังนะคะ เดินด้วยด้ายสีเทา แผงประตูตรงนี้ตกแต่งด้วยลวดลายมิมูระดีไซน์ค่ะ ปุ่มควบคุมต่างๆ ตกแต่งด้วยด้ามเงา piano black ให้อารมณ์ของความหรูหรานะคะ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้ามาแล้วนะคะ ปรับพับหูกระจกได้ด้วย ด้านล่างสามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะในส่วนในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะแบบกึ่งหนังแท้นะคะ ดีไซน์มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax เป็นเบาะที่ไม่อมความร้อนนะคะ เดินด้วยด้ายสีเทาปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่เวลานั่งจะรับกับสรีระของเราค่ะ ช่วยเรื่องของการผ่อนคลายและการไม่ล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วย เบาะปรับไฟฟ้ามาให้เราเรียบร้อยนะคะ เอนหลัง เอนหน้า ขยับหน้า ขยับหลัง ปรับคืน ปรับลงแล้วก็ลงพักเข่าประมาณนี้นะคะ คอนโซลก็หุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยเดินด้วยด้ายสีเทาให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้นและเพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง รุ่นนี้นะ แซด พี นะคะ ราคา หนึ่งล้านสามหมื่นห้าพัน บาท สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ รุ่นนี้ยังไม่ได้ถุงลมนิรภัย หก จุดนะคะ จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะสำหรับตัว แซด พี นะคะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอคล้ายๆกับเกรด เอ็ม แล้วนะคะ push start เกียร์ธรรมดากดสตาร์ท ก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะคะ หน้าจอ ขออนุญาตเช็ดกล้องนิดนึง แสงสะท้อนเพราะว่าเนื่องจากฝนตกค่ะทุกคน อ่า ก็จะได้ feel หน้าจอประมาณนี้นะคะแอร์แบ็กคู่หน้าเนาะสำหรับใครที่ชอบเกียร์ธรรมดา ก็ลองดูเป็น แซด พี ก็ตอบโจทย์นะคะ แต่จะไม่ได้มีระบบความปลอดภัย เอ ดาส นะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าอยากได้เป็นระบบความปลอดภัย เอ ดาส นะ กระจกป้องกันรังสี ยู วี Paddle Shift สตาร์ทภายนอกห้องโดยสารก็ต้องมองเป็นเกรด เอ็ม ไปเลยเนาะ แต่ตัวนี้ถ้าสำหรับลูกค้าที่ชอบเกียร์ธรรมดา ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะ อืม ในส่วนของ คอนโซลนะคะ จะมีการตกแต่งด้วยลวดลายมิมูระดีไซน์ตรงนี้นะคะ ด้านซ้าย แล้วก็ ด้านขวานะคะ หน้าจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วเหมือนเกรด เอ็ม เลยนะ รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto ทั้งมีสายและไร้สายเหมือนกันด้วยนะคะ L Auto แยกอิสระซ้ายขวา ด้านซ้ายอุณหภูมิหนึ่ง ด้านขวาอุณหภูมิหนึ่งนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าสามารถเลือกปรับได้นะคะ อันนี้ก็คือปรับให้เท่ากันนะคะ อันนี้ก็คือปรับให้ไม่เท่ากัน แค่นั้นเลยนะคะ ก็กดตรงนี้นะคะ อ่ะ อันนี้คือปิด อันนี้คือเปิดนะคะ ก็ที่ทางลมแอร์ เปิดแอร์ก็กดปุ่ม เอ ซี ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ปิดไปก่อนนะคะ อ่า ลมเข้า ลมเข้า อ่า ในส่วนของใหม่นะคะ ในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์หก speed นะคะสำหรับเกียร์ธรรมดานะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือจับวงแหวนดึงขึ้นดันไปซ้ายสุดนะคะ ขึ้นบนนะคะ พร้อมนะคะ หน้าจอกล้องมองหลังภาพชัดเจนแบบนี้นะคะ เข้าเกียร์ง่าย เข้าเกียร์ง่าย เข้าเกียร์ง่ายวะ เสียงเพี้ยนนิดนึงนะคะ ภาษาเพี้ยนเพี้ยนภาษาเหนือเนาะ แล้วก็มาพูดภาษากลางอะไรอย่างงี้ ก็มีเพี้ยนบ้างนะคะ เวลาเข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้นแหมช่วงชักสั้นนะคะในส่วนของตรงนี้หัวเกียร์ตกแต่งด้วยดำเงา piano black ให้ลงความหรูหรานะคะรอบๆเกียร์ตกแต่งด้วยดำเงาหรูหราเจ๋งนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้านขวาเป็น cruise control เนาะหน้าจอนะคะ เอ็ม ไอ ดี ตรงนี้เป็นขนาดเจ็ดนิ้วนะคะอ่าทำงานลิงก์กันกับในส่วนของหน้าจอ media ด้วยนะคะในส่วนของ media กดวิทยุนิดนึงวิทยุ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเล่น media คลื่นวิทยุที่นี่ไง นะคะที่อ่า แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ไม่มีสัญญาณ <laughs> ปิดก่อนนะคะแค่สาธิตให้ดูเฉยๆนะอืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน มาดูเพิ่มเติมมีระบบอะไรบ้างสำหรับคันนี้นะคะปุ่มอะไรบ้างเอ่ยอันนี้นะคะช่วยควบคุมการทรงตัวขณะไม่ใช่ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันเดี๋ยวโฟกัสหน่อยควบคุมความเร็วขณะลงบนทางลาดชันนะคะกดตัวนี้โดยที่ขับความเร็วที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า ความชันที่ สี่สิบห้า องศานะคะกดตัวนี้ลดภาระการใช้แป้นเบรกนะคะเออลดภาระการใช้ผ้าเบรกเนาะเพื่อยืดอายุการใช้งานนะคะแล้วก็ ช่วยตัวนี้แทนเนาะระบบก็จะควบคุมการทรงตัวขณะลงเขา แต่ระบบจะตัดการทำงานอัตโนมัติถ้าเราเหยียบเอ่อถ้าเรา เหยียบคันเร่งเกินห้าสิบนั่นเองนะคะความไวเกินก็ไม่ได้นะคะเขาตัดเลย อันนี้เป็นปุ่มนะคะ Regen เนาะ นี่ปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส นะคะ อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับศูนย์ หนึ่ง สอง สามขับขี่ทั่วไปอยู่ที่ศูนย์บรรทุกประมาณสองร้อยอยู่ที่หนึ่ง สี่ร้อยอยู่ที่สอง หกร้อยอยู่ที่สามนั่นเองตรงนี้ก็เป็นสวิตช์นะคะ พาไปดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์อ่าเปิดมาห้องโดยสารตอนหลังนะคะทุกคนแผงประตูคล้ายๆกับแผงประตูตอนหน้าเนาะเบาะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ด้านล่างนะคะแยกหกสิบ สี่สิบนะคะแบบนี้นะก็ดึงเชือกขึ้นนะคะก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะคะแยกหกสิบ สี่สิบนะคะหรือว่าเอาข้างบนลงมาก็ดึงเชือกตรงนี้นะคะ อ่ากุญแจแม่แรงเครื่องมืออยู่ตรงนู้น ด้านหลังมีแอร์หลังให้นะคะสำหรับรุ่นนี้ดึงถุงออกก่อน อันนี้เป็นรถมีเจ้าของแล้วนะคะทุกคนเอามาทุกท่านได้รับชมกัน feel ด้านหน้าเมื่อเราส่องกล้องไปก็จะเป็นประมาณนี้การคุมโทนห้องโดยสารว่าจะเป็นเบาะหรือเพดานนะคะก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยอ่ะ ไปดูเครื่องยนต์นิดนึงนะคะขออนุญาตดับเครื่อง ดับดับติดติดอยู่เนี้ย <laughs> อ่าโอเคนะคะดูเครื่องยนต์กันก่อนนะ สองจุดสอง Maxforce เกียร์ธรรมดาค่ะ สำหรับรุ่นนี้สี่ประตู Hi-Lander สองจุดสอง แซด พี เกียร์ธรรมดานะคะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าค่ะ สโลแกนเร็วแรงและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะคะ การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะเขายังคงมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ไอ ดี ไลน์ P W E M A I หนึ่งห้าเจ็ดเก้า นะคะ หรือเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสรับปรึกษาทุกเงื่อนไขสนใจทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ได้ค่ะ มีบริการรับจองออนไลน์ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านสัญญาอนุมัตินัดรับรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เรื่องการออกรถอีซูป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้ค่ะเซลล์ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่สามารถรับชมคลิปจนจบยังไงสำหรับวันนี้ค่ะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมค่ะฝากท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า